ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จิกกัดเบาๆนะคะ สำหรับใครที่แต่งตัว เตรียมพร้อมเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ คะแนนไปเลย 10 10 10 นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ อะไรนะ เราไม่ได้บอกโพสต์ไว้นะคะ ในที่นี้เนาะ เราก็จะมาเยี่ยมกัน แต่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ก็จะมาเยี่ยมแอดมินใหม่กันนะคะ ก็เยี่ยมอยู่ตอนนี้แหละ หนูจะให้พี่ใหม่นะคะ คะแนน 9 คะแนนนะคะ ตัดไป 1 คะแนนก็เพราะว่า คือปีกมันรกอะสำหรับหนูนะคะ ปีกมันรกไปนิดนึงเนาะ แต่ก็ปังอยู่แล้วค่ะ ต่อไปเคลลี่นะคะ คนนี้หายหน้าหายตาไปจากกลุ่มนะ ก็เคยเห็นอยู่ลูกค้าเพจปังนั่นเองนะคะ โอเค เราให้คะแนน 8 คะแนนนะคะ ดูไม่รู้อะที่ให้ 8 เนี่ย เพราะว่าสีผิวดูดีนะคะ ผิวแทนนะคะ มี powerful เยอะ นะคะ เราก็จะเข้าไปนะ เยี่ยมพี่รินของเรา พี่รินคนสวยของเรานะจ๊ะ ผิวใสใสเคลียร์เคลียร์น่ารักน่ารัก ให้คะแนนไป 9 คะแนนนะคะ เพราะว่าดูโล่งๆไปอะสำหรับเรานะ แต่ก็ปังอะโอเคนะคะ 9 คะแนนละกันค่ะ ต่อไปเราจะไปเยี่ยมใครดีนะคะ ผู้ช่วยแอดมินไอซ์ ปังนะคะ สวยๆ ใสๆ น่ารัก สวยจิมๆ เอาคะแนนไป 7 คะแนน ตัวเกมดูโล่งไปนะ ดูไม่โอเคอะสำหรับเรานะ ตัวเกมดูโล่งไป เนาะ สำหรับโพสต์เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ก็ปลิวไปแล้วเนาะ เพราะว่าเฟซเก่าของแอดมินน่ะโดนสเปมนะคะ ใครสเปมไม่รู้นะคะ สเปมหาอะไรก็ไม่รู้ อิจฉาละสิ คนนี้นะคะก็เห็นอยู่ในกลุ่มอยู่นะ เคยเห็นอยู่ เอาคะแนนไป ไม่กล้าให้10แฮะ 9 คะแนนละกัน ถ้าเพิ่มหมวกมาอีกนิดนึง คือเขาไม่เยอะก็ดูโอเคนะคะ 9 คะแนนเนาะ ทำไมถึงมีแนนตรงนี้อะ ID แล้วก็ A เนี่ย A tag เนี่ย แล้วก็แนน อะไรนะจ๊ะ เป็นอะไรกัน คนนั้นก็ก๊อปฉันอีกนะคะ ก๊อปทำไมไม่รู้ คนนี้คะ Girl Star Hi Star Girl Thailand อุ๊ยตายชุดนี้ฉันอยากได้มานานละ ปังนะคะ อันนี้ให้คะแนน 7 คะแนน ตัวเกมดูโล่งไปไม่มีอะไรนะคะ ผมก็ สีแดงมันไม่โอเค น่าจะเป็นสีครีมนะ ดีกว่า คลิปนี้จะไปอย่างเร็วเลยนะจ๊ะ จะไปอย่างเร็วเลย วิกตอเรีย วิกตอเรีย คนนี้นะคะ อุ๊ยสวยการดูเบาๆนะคะ เบาๆพลิ้วๆ อันนี้ให้ 8 คะแนนนะคะ คือดูที่ให้ 8 เนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้แฮกจากเพจบังนี้ไม่เกี่ยว คือรองเท้าเป็นรองเท้าใสๆแก้วๆมันไม่โอเค น่าจะเป็นรองเท้าสีชมพูอ่ะ อ่อนๆสีชมพูพลิ้วๆอ่ะ เนาะ แลดูไม่ปังนะคะ มงบนหัวนี่อีก มันดูแบบเหมือนไม่ใช่คนแฮกอะ หรือไม่ก็เป็นคนแฮกที่แบบมอด APK 4share นั่นน่ะ เนาะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะมาจิกกัดกันอีกนะคะ ใบตองอันนี้คนหนึ่งที่เคยปังนะคะ แล้วก็น่าจะเกิดการเพราะอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นี้ก็เลยไม่ปังไปละ แฮกใหม่ให้ได้นะคะ คือก็สวยสวยนะคะคนนี้ เสียดายมาก เสียดายของสุดๆ ต่อไปนะคะ อีกคน คนนี้ มอส ใช่ไหม คนที่อยู่ได้เป็นลูกทีมของเราหรือเปล่าในกิจกรรมที่แล้วเนาะ นางดูปังนะคะ แต่สร้อยกับต่างหูแบบนี้เอามาทำไมคะ ปีกก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ แต่ปีกมันก็ใส่แล้วมันดูโอเคมันก็เข้ากันนะ เอาให้7หรือว่า8คะแนนดี เอา 7.5 แล้วกันค่ะ ตัดสร้อยกับตุ้มหูออกจะดูโอเค แล้วผมอะถ้าเป็นเรานะคะ จะเอาเป็นสีดำคลับเลยค่ะ จะได้ปังๆ จะได้สวยๆ โบวี่นะคะ คนนี้ก็ปังเหมือนกัน ปังสุดๆค่ะ ชุดนี้อีกแล้ว รอหน้ารอตาดิฉันมานานค่ะ อยากได้มาก แต่งตัวเหมาะกันมากอะสวยปังมาก ปากเฉียวสวย แล้วมันแบบ ชุดนี้เราชอบด้วยไง เอาคะแนนไป 10 เต็มเลยค่ะ โอเคนะคะ คนนี้นะคะได้10เต็ม ใครได้10ก็ขอยกมือขึ้นนะจ๊ะ คลิปหน้านะคะจะให้เตรียมตัวก่อนโดยเราโพสต์ในกลุ่มแล้วก็ให้เตรียมตัวกันนะคะ เตรียมตัว แต่งชุดให้ตรงคอนเซปต์แล้วก็เม้น ID ไว้ในใต้ โพสต์นะคะ คลิปต่อไปจะทำเนาะแต่คลิปนี้ก็ทำไปละอันเนี้ย แอดมินพี่บอลแต่งชุดนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่รู้นะคะ ชุดก็เข้ากัน ดู เราดูละเอียดนะคะ ต่างหูตุ้มหูกับ กำไลมันดูไม่เข้า เอาไป9คะแนนนะคะ เกือบจะได้ละ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติพี่บอลเนี่ยตัดต่างหูกับกำไลออกจะปังมาก จะสวยมาก จะให้10เต็มเลย นะคะ เพราะชุดนี้ดูเคดูปัง ต่อไปนะคะ ใครดี ควีน คนนี้นะคะ คนนี้ก็เคยเห็นในกลุ่ม เราจะเยี่ยมเฉพาะคนที่จำได้ คนนี้ท่อนล่างกับท่อนบนนี่ คนละท่อนละ ถ้าท่อนล่างเป็นสีดำก็จะให้คะแนนเพิ่มมาอีก1คะแนน ดังนั้นอันนี้ให้7คะแนนพอนะคะ เพราะว่าท่อนล่าง ตัดท่อนล่างให้มันเป็นสีดำนะคะ จะดีกว่านี้เยอะ จะให้8คะแนนเนาะ ตัดต่างหูออกด้วยก็ดี ผู้ก่อตั้งสาวดาวคนไทย อ้าว ทำไมพี่ฝ้ายถึงเป็นตัวอักษรจีนแบบนี้ หนูก็ไม่รู้ด้วยนะคะ พี่ฝ้ายแต่งปังมากนะคะ แต่ มงนี่ควรจะเป็นอะไรที่มันเป็นสีแดงนะคะ เปลี่ยน แล้วก็กำไลด้วย กำไลไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วมงก็เปลี่ยน หัวที่มันเป็นสีแดงอะ แล้วก็ผมถ้าเป็นหนูนะ หนูก็จะใส่ผมสีแดงด้วย นั่นแหละ อะไรที่มันเป็นสีอะไร หนูก็จะจับใส่หมดเลย อย่างเช่น นี่ไง ของตัวเราอะ ชุดเป็นสีบานเย็น สีแบบ สวยๆ เราก็จะเอาผมเป็นสีนั้นไปเลย มันจะได้เข้ากัน แล้วก็ดูแบบ ปังนะคะ คำเดียวเนาะ เราให้พี่ฝ้าย8คะแนนค่ะ ตัดมงเอาเป็นอย่างอื่น แล้วก็ กำไลเนี่ยเอาเป็นอย่างอื่น จะ ดูโอเค แล้วก็ให้10นะคะ ต่อไป เอาอีก 2-3 คนพอเนาะ เมื่อยปากละ เอาใครดีคะ Queen Bee Queen Bee ไม่เคยรู้จัก Channel Oblin โอ้โห คนนี้ เคยเห็นตั้งแต่ตัวเกมอันเก่าละ เคยนะคะ นางดูเผ็ดเนาะ เห็นความเผ็ดในตัวนาง เอาไป8คะแนนนะคะ รู้สึกอยากให้8อะ จบปะ นะคะ สงสัย อุ๊ย โบวี่เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ เปลี่ยนชุดเร็วจัง เมื่อกี้โบวี่ปังมาก สวยมากนะคะ ก็ให้ไปละ อ๋อ ฟอร์มเอเชีย คนนี้เหรอ ฟอร์มเอเชียก็ให้อยู่เนาะ เอาคะแนนไป เท่าไหร่ดี อย่าบอกนะเกมนี้ฉันค้างนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาละ เนาะ เอาไป7คะแนนนะคะ รอยสักไม่ต้องใส่ พูดเร็วๆเลยดีกว่า ไหนบอกว่าจะ อยากจะมา มิสะ อันนี้คือพี่ พี่กิ๊กนะคะ พี่กิ๊ก หนูให้ พี่กิ๊กหรือเปล่า นั่นแหละ น่าจะเป็นข้อบกพร่องของตัวเกมในการอัปเดตใหม่ เราจะมาเยี่ยมแอดมินทุกคนกัน เดี๋ยวจะมาประจานค่ะ ที่แอดมินหวานลี่นี้ตัวเกมก็ปังอยู่แล้วนะคะ แอดมินหวานลี่เต็มเลย คนนี้ แค่นี้ใช่ไหม อันนี้ให้คะแนนกันไปหมดแล้ว คนนี้นะคะ มันก๊อปดิฉัน บอกเลยว่าไม่ปังเลยนะคะ บอกเลย พฤติกรรมอย่างนี้ก็นึกว่าไม่มีในกลุ่มแล้วนะ มี เยนี่ อย่าให้รู้นะคะ เป็นใคร ตบอย่างเดียว ดักตบอย่างเดียวค่ะ กระทืบ กระทืบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ถ้าคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าใครอยากจะให้ทำคลิปอีกก็คอมเมนต์บอกมาเลย เม้น ID เม้น ID ไว้เลยนะจ๊ะ โอเค แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย